สวัสดีค่ะ FC ของคุณครู Ratwadee ทุกท่านนะคะ หรือผู้ที่ผ่านเข้ามาในช่องครู Ratwadee นะคะ วันนี้คุณครู Ratwadee มาที่ วัดบ้านดงบังใต้นะคะ อยู่ที่อำเภอมดแดง ดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไม่ไกลนะคะ จากอุบลราชธานีมาประมาณ 20 กว่ากิโลนะคะ มาอำเภอดอนมดแดง บ้านดงบังใต้นะคะทำไมถึงมาที่นี่นะคะ วัดที่นี่นะคะเป็นวัดที่มีปู่ศรีสุทโธและก็ย่าศรีปทุมมานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านคะใครที่ได้เห็นคลิปของคุณครู Ratwadee นะคะ ผ่านเข้ามาช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ทุกท่านสามารถขอพรจากปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาได้เลยนะคะ รับรองว่า คุณปู่คุณย่าไม่ให้ท่านผิดหวัง แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญของเราด้วยนะคะ คุณครู Ratwadee จะไม่พูดอะไรมาก ใครที่ผ่านเข้ามาเห็นช่องนี้ถือว่ามีบุญ มีบุญจริง ๆนะคะ ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากท่านเลยได้เลย ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมานะคะ ท่านเมตตาต่อเรามากเลย เมตตาต่อผู้คนที่ได้มาพบมาเจอเมตตา และก็ขอพรจากท่านได้เลย ท่านให้ความเมตตากับทุกคนนะคะ ขอพรได้เลยนะคะ
คำบูชาพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ